เชื้อธรรมชาติจากเศษต้มเป็นเชื้อโรคในโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์ค่ะ จากภาควิชาเทคโนโลยีชีวภาพคณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะแล้วก็
อันนี้ก็จะแบบ
มีเรื่องของ
สุดยอด
Thailand Liquid Crystal in Space นะคะจากภาควิชาวิทยาศาสตร์คณะฟิสิกส์นะคะอันนี้เราร่วมกับนาซานะคะผลงานของ
น้ำฝน อันนี้คืออะไร
Thailand Liquid Crystal in Space ค่ะ ไปชมกันได้นะคะ ในส่วนของ เค ยู Innovation ที่โซน X ค่ะโซนนวัตกรรมนะคะ
พฤกษศาสตร์
และมีอีกเจ็ดผลงานจาก ใส่ข้าวโพด นะคะจากศูนย์วิจัยและต่อยอดเทคโนโลยีการเกษตร
ปังแลบลิ้นไหมล่ะ ครูต้อยเบเกอรี่
คุณ
กล่องเล็กห้าสิบ
ไม่ได้คุณไม่ได้บังคับ
เฮ้ยหมา
ถ้าเราทำร้านนี้ไม่ได้คุณก็
ขนมจาก ข้าวหลาม
รับภาวะโลกร้อนนะคะ
แล้วก็มีไมโลโรงเรียน
แล้วก็มี เค ยู Food Product นะคะ
น้ำผึ้ง
งานค่ะ ตุลาค่ะจากมันสำปะหลังชนิดหวานสายพันธุ์มหาวิทยาลัย
มิสเตอร์ไดฟุกุ
จากสถานีวิจัยเขาหินซ้อนคณะ